สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องแม่หน่อยพารวยมนทการพารวย มื้อนี้เป็นวันศุกร์ ที่ ยี่สิบสี่ เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นมื้อลาวพัฒนาออกเนาะค่ะ เฮากะมา ไปตามแนวทางลาวพัฒนา กับอาจารย์เซียนซาอูนำกันเนาะค่ะ ลาวพัฒนา บางวันพุธที่แล้วหัน มันก็ไปออกเลขเป่าเนาะค่ะ ออกเป่ามันก็เลย ทางอาจารย์เซียนซาอูเพิ่นย่านก็คือย่านเลขเป่าเนาะค่ะย่านเลขมันบ่เข้าแต่มันก็ไปเข้าแต่ตัวเด่นเนาะค่ะ ตัวเด่นเพิ่นให้เด่นไว้มันก็เข้าแต่ว่าตัวเจาะมันไปเป็นเลข เป่ามันก็เลยบ่ถูกเนาะค่ะ มื้อนี้เฮาก็มาเบิ่งมาตามกันใหม่เนาะค่ะ ว่าเลขแนวทางลาวพัฒนาของอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นสิได้แนวทางตัวใดมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี เฮา เฮาก็มาเบิ่งเตรียมสมุดปากกาจดไปพร้อมกันเด้อค่ะ เอฟ ซี มักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องแม่น้อยพารวยมนทการพารวยเนเด้อค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางอาจารย์เซียนซาอุเพิ่น เพิ่นสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆไม่เฮาเบิ่งต่อไปเนาะค่ะ มื้อนี้เฮาก็มาฟังไปพร้อมๆกันเนาะค่ะว่าทางอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นสิป้างแนวทางลาวพัฒนาตัวใดมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี เฮามื้อนี้ อาจารย์เซียนซาอุเพิ่นก็ อยู่ในสายแล้วเนาะค่ะก็มาไปฟังนำกันเนาะค่ะว่าเพิ่นสิได้ตัวใด สวัสดีค่ะอาจารย์เซียนซาอุ
สวัสดี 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 เอฟ ซี ในประเทศและต่างประเทศ ทั่วโลก สุขสบายกันทุกผู้ทุกคนอยู่เนาะ เนาะทำให้อากาศร้อนร้อนเด้ ทางอาหรับ ร้อน ขึ้นเมื่อละสี่สิบ สี่สิบองศามือร้อนมือหลวงมันตาบ่เกิน แล้วมื้อนี้ลดแน่ดอกยามมื้อเช้า บายมากก็เริ่มละ เอามื้อนี้เฮามาเบิ่งเลขกัน ลาวพัฒนาเนาะต่างประเทศถ้าว่ากันเป็นต่างประเทศมื้อนี้สุกๆกันมันกับมื้อนี้ละ
ตำลาวตำลาว
เอา เอฟซี มาจดไปตามกันเด้อมื้อนี้เด้อ จดไปนับกัน เอาจดเลขเด่นเอาก่อนเด้อสี่เจ็ดศูนย์แล้วมื้อนี้เลขเด่น
สี่เจ็ดศูนย์เนาะ
เออสี่เจ็ดศูนย์
เด่นสี่เจ็ดศูนย์
เอฟซีมัก มักวิ่งมักเดินกะเจ็ดกับศูนย์นั่นละ สี่เจ็ดศูนย์นั่นละที่มักวิ่งมักเดินนั่นนะ กะ มื้อนี้ตัวเลขที่เฮาสิมาเจาะมาในมื้อนี้กะ เอาจดไปนำ เอฟ ซี
เจาะ
หนึ่งสี่
หนึ่งสี่
สองสี่
สองสี่
เจ็ดห้า
เจ็ดห้า
เจ็ดหก
เจ็ดหก
โอ้ยมาปวดเนี่ย จดเราย่างจดเราย่าง
จดแล้ว
อ๋อ ห้าเจ็ดหกจดแล้วเนาะ
จ้า
ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้า
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ด
ได้ได้หกชุดเด้อมื้อนี้เด้อ
หกชุดแม่นบ่ค่ะ
เออหกชุด
สองตัวนี่บนล่างเลยบ่
เออบนล่างละตรงๆนะ บนล่าง เข้ากะ ขีดเส้นใต้กะ เจ็ดห้า
ขีดเส้นใต
ศูนย์เจ็ด
้ เจ็ดห้า ศูนย์เจ็ด
เจ็ดห้าศูนย์เจ็ดละขีดเส้นใต้ สามตัว
สามตัว
สามตัวสามตัว แปด ศูนย์เจ็ด
แปด ศูนย์เจ็ด
เจ็ดศูนย์เจ็ด เจ็ด สองสี่
เจ็ด สองสี่
สองสี่ ยุ่งยุ่งยุ่งได้เดี๋ยวนี้
<laughs>
เจ็ดสองสี่แล้วเนาะ
ค่ะ
เอาตัวไว้ตัวเก้าตัวกันเด้อกะ ตัวกันไว้กับหกเจ็ดสี่นี่ละ
หก เจ็ดสี่
หกสี่เกียรติซะไปหกสี่เกียรติเด้อตัวกันไว้เด้อ
เขียนแล้ว
หกสี่เกียรติตัวกันเด้อเลขสามตัวเด้อ
เอาเอาสองตัว เอาเพิ่มไปอีกก็ได้หกสี่เจ็ดเพราะว่ามันเขียนเจ็ดหกเจ็ดสี่แล้ว
บ่ไปยังดอกตัวเดียวกันนั่นละหกเจ็ดสี่ก็ตัวเดียวกันนั่นละลงไปโลด
ค่ะ
เออบ่ต้องไปลบดอกนั่นละ เท่ากับมีอยู่แปดศูนย์เจ็ด
กัน
เจ็ดสองสี่เจ็ดหกสี่หกสี่เจ็ดมันก็โอเคแล้วล่ะ โอเคแล้วล่ะ เอฟ ซี นั่นละ มัก มักวิ่งมักเดินมักย่างกะ เจ็ดกับศูนย์กับสี่นี่แหละ อืม ก็สองตัวเฮากะ มันอยู่ดอก เมื่อนี้ สิมันกันอยู่ดอก
มาแรง รุ่นกันเนาะ
เออเฮากับผู้มักกะ เล่นกันไปผู้บ่มักกะผ่านน่ะเนาะมันกะ บ่แม่นแต่เฮาเจ้าเดียวหลายท่านหลายอาจารย์คันเพิ่นให้คนละสิบสองชุดสิบสามชุดสิบห้าชุดก็มีเด้เดี๋ยวนี้บ่แม่นว่าบ่มีได้หลายเด้เข้าไปเบิ่งหั่นนะบ่พาเบิ่งเด้เข้าไปเบิ่งเด้เบิ่งเด้
ค่ะ
หลายชุด แต่ว่าก็ บางเจ้าก็ถือ ขนาดให้มาหกเจ็ดอาจารย์นี่ ถือเจ้าเดียวถือก็ถือบ่ตรงกันนี่
ค่ะก็แล้วแต่เอฟซี
ตัวกลับนะเจ้าก็
แล้วแต่ เอฟ ซี เพิ่นสิมักอาจารย์ใดเซียนใดเนาะค่ะ
เออก็แล้วแต่เพิ่นมักชอบผู้ใดก็แล้วแต่เนาะ
ค่ะ
แต่ว่าเฮากับ ไอ้ขีดเส้นใต้ให้ยังนี่
ขีดแล้ว
ขีดแล้วบ่
ค่ะ
บ่ตัวจอไม่ขีดเส้นใต้หาเราบ่ซะเด้เดี๋ยวนี้
เจาะขีดให้หมดแล้วก็ขีดแต่บอกพุนละ
ที่
ก็ขีดเส้นใต้เกียนหาศูนย์เจ็ด
สองชุดแม่นบ่
แมน
อืมเจ็ดสองตัวเนาะ
สามตัวก็แปดศูนย์เจ็ดนี่แล้ว
นี่ละแปดศูนย์เจ็ดนี่ละ ตัว ตัวอัน เข้าขีดเส้นใต้นะ
ค่ะ
อืม เลขเรียนเฮาก็เรียนได้เด้อเจ็ดที่เจ็ดศูนย์นะ
อ่ะ
เผลอๆมานำกันออยสินได้อันเลขสามตัวน่ะนะ
ค่ะ
เลขเรียนน่ะนะ เอา เอฟ ซี สุดท้ายเนี่ยก็ขอให้ปังๆละมื้อนี้โชคโชคมันๆกันมื้อนี้ละก็ คิดถือกับว่ากันเป็นแนวทางเนาะ
ค่ะ
มันก็มีอยู่ ทุกอาทิตย์ ที่เท่ามีทุกมือทุกวันเนาะ
ค่ะ ก็ขอขอบคุณ
ถ้าอาจารย์เจ้าสมุทรเด็ดกับพอดีเนาะ
ขอขอบคุณอาจารย์เซียนซาอุที่มาให้แนวทางมือนี้เนาะค่ะ ก็ขอบคุณอาจารย์เซียนซาอุหลายๆสำหรับแนวทางมือนี้ สวัสดีขอให้มีแต่ความสุขเด้ออาจารย์เซียนซาอุก็ได้
เอาโศกโศกโศกจ้าวัดดีจ้า
ค่ะนี่คือแนวทาง เลขลาวพัฒนาของอาจารย์เซียนซาอุเมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนาะค่ะ เลขเด่นของเพิ่นก็มีสี่เจ็ดศูนย์ สองตัวบนล่างของเพิ่นก็มีอยู่หกคู่หกหางเนาะค่ะมีอยู่หนึ่งสี่สองสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกศูนย์ห้าศูนย์เจ็ด ตัวเพิ่นเด่นให้ก็คือเจ็ดห้ากับศูนย์เจ็ดเนาะค่ะสำหรับลาวพัฒนามือนี้ สามตัวของเพิ่นก็สิมีอยู่ สามคู่ สามหางเนาะค่ะตัวที่สี่นี่ก็คือมันก็เป็นตัวเดียวกันมันเพิ่นกันไว้ให้เนาะค่ะ เพิ่นกันไว้ให้มีหกเจ็ดสี่หกสี่เจ็ดนี่ล่ะค่ะ สำหรับตัวเด่นของเพิ่นที่เพิ่น มัก เป็นพิเศษมือนี้ก็คือแปดศูนย์เจ็ดนี่เนาะค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี มักกะจัดขัดกะพานเด้อค่ะทางช่องเฮาเป็นเพียงสื่อกลางให้แนวทางเท่านั้น ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังผิดถือกับบ่ว่ากันเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดก็สิขอจบคลิปเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนเอาไว้คลิปหน้า เอาก็จังค่อยมาพ้อกันใหม่ มื้ออื่นพ้อกันกับลาวสตาร์กับห้าน้อยเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮาโชคดีกับลาวพัฒนา มื้อแลงนี่สุคนเด้อค่ะสวัสดีค่ะ